สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมาลองกินน้ำพริกมันปูนะครับผม ที่เขารีวิวกันดังๆ นะครับผม นี่ครับผม น้ำพริกมันปูเจ๊เล็กนะครับผม โอ้ คนไหน อันนี้ผมชิมแล้วนะครับผม มันชิมไปเทื่อนึงแล้วนะครับ บ่ได้อัดคลิปนะครับผม วันนี้ก็จะว่างเนาะ นะครับ มันปูล้วนๆ นะนี่ครับผม กลิ่นหอมมันปูเลยครับ พู้นนะ คำโตๆ พู้นนะ วันนี้ผมก็ได้เมนูไข่เจียวนะครับผม ไข่เจียวอยู่ตลาดนัดเนาะ พู้น แซ่บหลาย นะครับ ไข่เจียวกับมันปู น้ำพริกมันปูนะครับผม โอ้ เอาลองเบิ่งคำแรกครับพี่น้อง พู้น เอ้ย น้ำ อื้อหือ เบิ่งก่อนครับ แซ่บบ่แซ่บ เบิ่งท่าหยำเลย โอ้ย พู้น ใช้ได้ ใช้ได้ว่าติ มีความนึกๆ มากเลย โอ้ ไข่เจียวกับน้ำพริกมันปูคือที่สุดนะครับผม บอกเลยนะครับ เมนูเด็กหอ เมนูนี้นะครับ วันนี้ราคาก็จะประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ งบไม่ถึง 50 บาทนะครับผม วันนี้ ซื้อไข่เจียวแล้วก็ซื้อข้าวมานะครับ พอดีที่ห้องขี้เกียจหุงนะครับผม ไปเดินตลาดนัดแถว มมส. ครับผม เมนูก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ พู้นน่ะ ตักกินบ่เซา คำบักใหญ่มาแล้ว พู้น โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง ผมเบิ่งทางอย่างบ่รู้ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ กดที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับผมเนาะ ขอบคุณครับ